ทักทายก่อน โอ้โห หลุยดีอาร์ส โอเคนะครับ กราบสวัสดีกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาทีมหลักนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ เนี่ย ตอนนี้ rank มันกำลังจะรีไว้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะผมจะทำ challenge นี้ทันหรือเปล่า challenge ก็คือขึ้นล้านภายในวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะเอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทีมหลักเลยเอาทีมหลักไปลงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะตึงนะครับ ผมกะแบบให้มันได้ตลอดไง แล้วก็จะมาส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำ trick นะครับ trick trick แบบการเล่น rank อย่างเงี้ย โอกาสเข้าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยคนดู มันก็คือแบบว่าเปิดยังไงโอกาสเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับคลิปหน้า เดี๋ยวขออนุญาตไปกด rank กันละกัน ตอนนี้ห้าแสนครับ ชนะมาเรื่อยๆเลยยังไม่แพ้เลย ตอนนี้ผมย้ายมา อ่า เขาเรียกว่าอะไรย้ายโทรศัพท์ครับ ตอนแรกเล่นกับ iPad แล้วตอนนี้ย้ายมากับ มาเป็น iPhone แทนนะครับ โทรศัพท์แทน ตอนแรกเล่นกับ iPad ผมรู้สึกว่าผมเล่นกับ iPad แล้วมันเล่นไม่ได้จริงเหรอคนดู ไม่รู้นะ ผมเล่นไม่ได้เลยวะไม่รู้เป็นไร เฮ้ย ตอนนี้เราเจอทีมค่อนข้างสูสีกัน โอ้ย เราได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันเนาะกองหน้าเขาเก้าสามเลย ส่วนมากในแรงก็ประมาณนี้ครับ แต่เราผมไม่รู้ไงว่าพวกระดับแบบเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสนเงี้ย ทีมเขาประมาณไหนนะครับ มา ผมไม่รู้ว่าภาพชัดหรือเปล่าครับคุณดู น่าจะโอเคมั้ยมาครับผม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะ เวอร์ชันเก่าตอนเป็น FC Mobile เอ้ย FIFA Mobile นี้เล่นได้นะครับ กับกับ iPad อะแต่พอเป็นเวอร์ชันใหม่เล่นไม่ได้เลยว้าวโหยฟาวก่อนวะทักทายก่อนไหมทักทายก่อนไหมเดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าผมส่งตัวนี้ได้ปะทักทายก่อน โอ้โหหลุยดีอาร์สแม่เปิดมาเจ็ดนาทีห้าสิบวินะ โหหลุยดีอาร์สให้ดูเลย เล่นให้ดูเลย โห assist โดยกูลิกครับ จริงๆการเล่น FIFA เอฟขอเรียกไปเลย เอฟ ซี ดีกว่า เอ้ย FIFA แหละ เออ FIFA โทรศัพท์แล้วกันนะครับคนดูเพื่อเป็นการเข้าใจง่าย ไม่ชินด้วย FC Mobile เนี่ย วิธีการเล่นแบบให้ได้นะครับ ที่ผมเล่นมานะครับ ใจเย็นคนดู จังหวะที่แบบไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ รอครับ เนี่ย รอทีมเห็นไหมมันก็จะมีตัวเติม ปั๊บ <laughs> คอนเทนต์เกินไป อันนี้คอนเทนต์เกินไป เอาไฮเอ้ยเอ้ยโอ้โหซีดานกันแล้วไอโต้ส่วนการคุมกองหลังก็คล้ายๆแพทเก่าครับ นี่นะ เราไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ครับ แทงมาครับ หลอก โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ส่งติดอีก การคุมกองหลังก็เหมือนเดิมครับ นี่เห็นไหม เราเน้นหันหลังถอยอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราแบบแย่งเห็นปะถ้าทีมตรงข้ามใช้ทักษะมาก็คือ มันจะหลุดเลยเว้ยคุณดู หลุยส์ดิอาซขอโชว์ พุ่มไม่ไปไหม ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะครับ ครับ ใจเย็นครับ เนี่ยเขาดักทางเราแล้ว อ่ะ ใจเย็นครับ นี่ทำอะไรวะกู แม่งต่อบอลกันนานไปเห็นไหมถ้าผมเข้าพวกมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณดู อือหือ เนี่ยแล้วเวลาการหลุดหนึ่งหนึ่งอ่ะผมแนะนำนะให้ยิงห่างจากประตูนะครับ ถ้าเขายิงเสาสองเมื่อกี้ไม่เหลือนะคนดูยังไงก็ไม่เหลือ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโกแพดแพดนี้มัน ผมรู้สึกว่ามันจับเสาสองมันพุ่งไม่ค่อยดีว่ะคนดู เออ เอออะไรอะลูกนี้ ฮาเลย โกผมยังมีตัวตนอยู่ไหมอันนี้ โกกูยังมีแบบ ยืนอยู่ไหมหรือว่ามันไม่มีประตูเลยอันนี้เกมนี้ไม่มีประตูหรือเปล่าอือหือ ครับเวลาเราเล่นเราก็จะเจอประมาณนี้ครับคุณดูเห็นไหมผมว่าเป็นกันทุกคนแหละเจอลูกแบบอีหยังวะเนี่ย ผมขอตั้งชื่อลูกนี้ว่าอีหยังวะนะผมค่อนข้างเจอบ่อยครับคุณดูเวลาเจอ ถ้าเป็นจังหวะจะยิงอะไรผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับคุณดูเพราะว่า เน้นเน้นต้องเม้มหน่อย พูดไปเล่นไปเสียสมาธิมาเลย <laughs> นะครับจะมาพากย์ใส่ที่หลังก็เสียงไม่ตรงกับคลิปอีก อะไรแบบเอออัดไปแบบไม่ค่อยได้เลยนะ จริงนะไม่รู้เป็นไร เออเฮ้อมันต้องเม้มอย่างนี้แหละนะ พอเล่นกับโทรศัพท์มันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่า iPad นะเพราะว่า iPad อย่างที่ทุกคนเคยแบบเล่น เออดูจากคลิปก่อนนะมันมันจอมันแคบกว่าเว้ยคุณดูผมไม่รู้ว่า เออรุ่นอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็น แอร์ ห้า ไง แอร์ ห้า ของผมก็คือแบบจอแคบมากนะครับ แต่ว่าเป็นโทรศัพท์แบบว่ามันจะกว้างกว้างกว่า iPad เยอะเลยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ย iPad โกงกว่าเงี้ยผมบอกว่า iPad โคตรเสียเปรียบเลยคนดู เสียเปรียบแบบเสียเปรียบมาก เพราะว่า จอมันค่อนข้างจะ แคบนะครับการมุมการมองอะไรเงี้ย เฮ้ยนี่ ทักษะเดิมไหม นี่ฮะถ้าเขาแบบไม่ส่งสักทีเราก็แซะๆไปก่อน เราต้องระวังไอ้ตัวหลอกไหม ถ้าเขาเล่นสูตรเดิมหรือวะเขาเล่นแต่สูตรเดิม สวย เคลียร์บอลกันไปก่อน อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เลนเชนก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ แนะนำว่าใช้ครั้งเดียวพอ อันนี้อะไรครับ อันนี้จะถามว่าตรูทำอะไรของอ๋อหมดเวลาแล้วเออลืมดูดู เออ เกมนี้อาจจะไม่ค่อยวือหวาเท่าไหร่ครับ เป็นการแบบ พูดพูดเล่ยปั้มเล่ยเปื่อยนะถือว่าเป็นการสอนการลงเดินเกมเดินเกมเนี่ยนะครับ วิธีง่ายๆเลยคนดูก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่า ใจเย็นนะครับใจเย็นอาจจะหลายๆอาจจะมองว่าเอ้ยแรงน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆอ่ะมันเกมนี้ทริคประมาณนี้ครับคนดูก็คือแบบใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคนดูเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรให้ หรือแบบมาสอนทริคอะไรก็อย่าลืมรับชมติดตามนะครับ จะมีทริคมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมรู้เลยมาผมจะรีบ มาคลิปบอกคนดูเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ